มีความกังวลและสร้างกระแสตกอกตกใจไม่น้อยนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาซึ่งขณะนี้มีประมาณกว่าหมื่นคนนะคะโดยเฉพาะทางแอฟริกาตะวันตกและจนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สี่พันสี่ร้อย คนค่ะทางด้านอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อยืนยันว่าไม่ได้มีผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาในประเทศไทยนะคะและยืนยันว่าเชื้อนี้ไม่แพร่กระจายทางอากาศติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
การแพร่กระจายของไวรัสอีโบลายังไม่มีวัคซีนรักษา เชื้อนี้ติดต่อจากการสัมผัสกับเลือด หรือซากสัตว์ป่วยหรือตายจากเชื้อไวรัสอีโบลา ส่วนการติดต่อจากคนสู่คนเกิดจากการสัมผัสกับเลือด น้ำเหลือง สารคัดหลั่ง น้ำอสุจิของผู้ติดเชื้อ หรือการสัมผัสศพผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ การแพร่กระจายเชื้อมักพบในโรงพยาบาล ติดเชื้อผ่านทางเข็ม หลอดฉีดยาที่ปนเปื้อนเชื้อ หรือในพิธีศพ เพราะญาติอาจสัมผัสกับร่างของผู้เสียชีวิต แต่ยังไม่พบรายงานการติดเชื้อผ่านทางอากาศ
อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยนะครับติดจากอากาศไหมไม่ติด นะครับเอ๊ะจากอาหารมากับอาหารไหมไม่ใช่ มากับน้ำไหมไม่ใช่นั้นต้องรู้ว่ามีเชื้ออยู่ตามสารคัดหลั่งแล้วก็จับไปสัมผัสนะครับสัมผัสแล้วก็เอามาเข้าตัวเราเองอย่างเช่นขยี้ตาแคะจมูกหรือใส่ปาก นะฮะหรือเข็มมีถลอกเชื้อเข้า นะอันนี้คือสิ่งซึ่งซึ่งเกิดขึ้น
ระยะฟักตัวของโรคอยู่ระหว่าง สองถึงยี่สิบเอ็ด วัน เริ่มมีอาการจากไข้สูงเฉียบพลัน ท้องเสียหรือถ่ายเป็นเลือด คลื่นไส้ อาเจียน ปวดหัว ปวดท้อง รายที่มีอาการรุนแรงจนเสียชีวิต จะพบมีเลือดออกง่ายทั้งภายในและภายนอกร่างกาย มักเกิดร่วมกับภาวะตับถูกทำลาย ไตวาย หรือเกิดอาการของระบบประสาทส่วนกลาง ช็อกจนเสียชีวิต อัตราการป่วยเสียชีวิตอยู่ระหว่างร้อยละห้าสิบถึงร้อยละเก้าสิบ
ถ้าเกิดอยู่ในประเทศที่มีการสาธารณสุขดีๆทางตะวันตกเขาประเมินว่าของเขาคงไม่น่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ขึ้นกับระบบการสาธารณสุขขึ้นกับอะไรต่างๆของแต่ละประเทศด้วยในการที่ดูแลนะครับเนื่องจากตอนนี้มันยังไม่มียารักษาที่ชัดเจนยังไม่มีเรื่องของวัคซีนนะครับซึ่งกำลังพัฒนากำลังเป็นยาอยู่ในขั้นทดลองเท่านั้นเอง
การป้องกันการติดเชื้ออีโบลา หลีกเลี่ยงการเดินทางไปประเทศที่เกิดโรคระบาด ไม่ควรสัมผัสผู้ป่วยหรือศพที่ติดเชื้อ รวมทั้งสัตว์ป่า เช่นลิง ค้างคาว หนู ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือตายแล้ว ควรกำจัดศพอย่างรวดเร็ว บุคลากรทางการแพทย์ต้องสวมชุดป้องกัน และต้องทำความสะอาดสิ่งของที่สัมผัสเชื้อ แม้ขณะนี้ประเทศไทยยังไม่พบผู้ติดเชื้ออีโบลา แต่กระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการป้องกัน เฝ้าระวังโรคคือคัดกรองผู้โดยสารเข้าออกที่สนามบิน เตรียมสถานพยาบาล ดูแลหากพบผู้ป่วยติดเชื้อ รวมทั้งการตรวจหาเชื้ออีโบลาจากห้องปฏิบัติการที่รวดเร็ว วิภาปิ่นแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน
ทางด้านองค์การอนามัยโลกหรือ World Health Organization ก็ได้จัดการประชุมฉุกเฉินเมื่อ สี่ วันก่อนนะคะ โดยมีตัวแทนจากหลาย ๆ ประเทศที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้กับเชื้อไวรัสอีโบลาเข้าร่วมประชุมค่ะ แนวทางต้องการที่จะเร่งการผลิตวัคซีนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่กำลังติดเชื้อค่ะ เว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกระบุว่าการหารือมี
Depuis août que ce comité d'urgence.
ผู้เข้าร่วมเก้าสิบ คนโดยมีนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกสถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยชั้นนำและสำนักงานด้านสุขภาพในแอฟริกา รวมถึงมูลนิธิทางการแพทย์อย่างแพทย์ไร้พรมแดน และองค์กรต่างๆที่จะให้เงินสนับสนุน เพื่อหาทางรับมือกับอีโบลา วาระหารือเร่งด่วนก็คือการเร่งผลิตวัคซีน ซึ่งจะมีความสำคัญอย่างมากนะคะ ที่ประชุมเห็นว่าประเทศที่กำลังถูกกระทบไม่ควรที่จะถูกปล่อยให้ต่อสู้กับอีโบลาอย่างโดดเดี่ยว สิ่งที่จะต้องเร่งทำก็คือผู้บริจาคต้องรวมตัวกันให้เงิน โดยธนาคารโลกจะต้องเป็นผู้ประสาน บริษัทยาชั้นนำของโลกก็คาดว่าจะผลิตวัคซีนได้ปริมาณสูงขึ้น จากเดือนละ สองหมื่นสี่พัน โดส เป็น สองแสนสามหมื่น โดส ภายในเมษายนปีหน้าค่ะ